อ้าวมีควันด้วยควันมาจากไหนเพื่อนๆดูสิ เพื่อนๆจะพามาซ่อมเครื่องเสียง ยี่ห้อตามภาพนี้นะเพื่อนๆเขาเอาไปใช้กับหอกระจายข่าวนะ นี่คือสเปคของเขานะนี่คือรุ่น สามห้าห้า เอส ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะเพื่อนๆนะอันนี้แกะฝาแล้วยังไม่ทำอะไรลูกค้าบอกว่าเครื่องไม่ติด อันนี้คือเครื่องข้างในนะเพื่อนๆนะเครื่องไม่ติดเดี๋ยวจะพามาตรวจเช็คซ่อมนะเพื่อนๆอะไรเสียยังไม่รู้ มาดูไปด้วยกันเลยอันนี้เป็นรุ่นใหญ่อยู่นะเพื่อนๆนะ ใหญ่ขนาดไหนใช้ทรานซิสเตอร์กี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวจะนับให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้างล่างหกข้างบนหก ฝั่งนี้หก สิบสอง ยี่สิบสี่ตัวนะรุ่นนี้นะเพื่อนๆใช้ทรานซิสเตอร์ยี่สิบสี่ตัว ก็เบอร์ที่เขาใช้ก็หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดนะ ดี หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดเบอร์ยอดฮิตอ่ะใช่จริงๆด้วยนี่ อ่ะเดี๋ยวมาตรวจเช็คกันนะครับเพื่อนๆอาการแบบนี้ สวิตช์เสียก็เป็นได้นะเพื่อนๆนะ สวิตช์เสียหรือว่าไดโอดเนี่ยไดโอดไดโอดในส่วนนี้เสียเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสองตัวไดโอดบิดนี่นะ ตัวละถ้ามาจากโรงงานเขาจะใส่มาขนานกันมาตัวละสามสิบห้าแอมป์สองตัวก็เจ็ดสิบแอมป์ถ้าใส่ใหม่ก็แนะนำให้ใช้ ห้าสิบแอมป์สองตัวไปเลยนะถ้ามันเสียนะถ้ามันเสียถ้ามันเสีย วิธีตรวจเช็คอ้าวเอาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมาเอานี่มาบางที เราก็ต้องมาวัดปลั๊กนี่แหละก่อนนะเพื่อนๆนะตั้งคูณหนึ่งปั๊บเอามิเตอร์แตะกันเช็ค ความพร้อมของมิเตอร์ปุ๊บอ่าโอเค เราก็จับขั้วอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ปั๊บนี่จับอย่างนี้คือเราวัดแล้วก็เปิดสวิตช์ตับ ถ้าเปิดสวิตช์แล้วเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะเพื่อนๆนะแสดงว่าขาดไม่ครบวงจรไฟไปไม่ถึงหม้อแปลง ต้องดูก่อนทีนี้ว่าฟิวขาดไหมเบื้องต้นนะครับ ฟิวอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะนี่นะตรงนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งนะฟิวข้างบนนี้นะเพื่อนๆนะเป็นฟิวมันเป็นฟิว ดี ซี เดี๋ยวพามาดูโอ้ นี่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 ตำแหน่งตำแหน่งนี้เขาจะเขียนไว้อยู่สองร้อยยี่สิบโวลต์นี่ ตัวนี้เป็นฟิว ดี ซี อ่าไม่ต้องเพิ่งยุ่งยุ่งยุ่งตัวนี้ก่อน อ่าขันออกมาอ่าอู้ดำเลยเพื่อนๆอย่าเพิ่งดีใจว่าใส่แล้วจะจบนะไม่เคยจบสักทีฟิวขาดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันมันเป็นเพราะอะไรก่อนที่จะใส่ฟิวนะเพื่อนๆนะ ก่อนที่จะใส่ฟิวให้เราแยกก่อนนะ แยกว่ามันเสียอยู่ตรงไหนหม้อแปลงช็อตหรือเปล่าแต่หม้อแปลงช็อตไม่ค่อยเจอนะรุ่นนี้นะ คือเราจะใส่ฟิวทดสอบแต่ถ้าใส่เข้าไปทันทีเลยมันจะคงจะขาดเหมือนเดิมล่ะถ้ามัน ออกดำๆอย่างนี้มันช็อตหนักนะเพื่อนๆเนี่ยนะช็อตหนักนะ ให้บัดกรีสายที่ออกจากหม้อแปลงนี่นะเพื่อนๆนะคือคือไฟไฟสองร้อยยี่สิบเข้าไปแล้วมันจะจ่ายออกมาประมาณยี่สิบสี่โวลต์นะตัวนี้เป็น หม้อแปลงที่จ่ายไฟไปเลี้ยงวงจรนะเพื่อนๆนะนี่นะตัวหลักเลยนะตัวนี้นะให้เราถอดสายสายมันจะมีสองสายนะ สายสีเขียวกับ สีเขียวนี่แหละสองสายที่ออกจากหม้อแปลงเป็นไฟหลัก ให้เราถอดออกสายเดียวก่อนก็ได้ สายใดสายหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ถอดออกเลย บัตรกี้ออกนะเพื่อนๆบัตรกี้ลอยไว้เลยนะ ทำไมต้องถอดสายเดียวเผื่อมันไม่เสีย ถ้ามันอะไรช็อตก็ตามมันไม่สามารถจะทำให้ฟิวขาดได้ ถ้าหม้อแปลงไม่ช็อตนะ ถ้าเราถอดสายเดียวก็คือมันไม่มีโหลดไม่ครบวงจรในการช็อตของมัน แล้วเราก็มาวัด ทีนี้เวลาเราใส่ฟิวนะเพื่อนๆนะ เราอย่าเพิ่งใส่ใหญ่นะเผื่อมันมีอะไรช็อตมันจะไม่ระเบิดตุ้มตั้มแรงๆ ใส่สัก สามถึงห้า แอมป์ก็ได้เอาเราจะใส่ลองสามแอมป์นะ ในกรณีที่ไม่มีอะไรช็อตเราใส่สามแอมป์มันก็ได้ แต่ถ้าใช้งานจริงๆไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ต้องใช้แอมป์เดิม ตัวนี้ก็น่าจะ เจ็ดถึงสิบแอมป์นะประเมินจากหม้อแปลง เราใส่เข้าไปแล้วนะ ทีนี้เราจะมาดูด้วยกันเลยนะ วัดไฟเลย ว่า ไฟมันจะมีไหม ไฟจะออกมาจากหม้อแปลงไหม ถ้าไฟออกมาจากหม้อแปลงก็แสดงว่า น่าจะไดโอดช็อตนะ เราเช็คไปตามขั้นตอนนะเพื่อนๆนะ เพื่อไม่ให้หลงทาง ไม่ใช่ว่าสงสัยไดโอดถอดไดโอดออกมาช็อตมาเช็ค มันก็ได้อยู่แต่ว่ามัน มันเสียเวลาเยอะ มันก็เป็นวิธีที่ถูกต้องแต่มันจะเสียเวลาเยอะ สงสัยไดโอดถอดออกมากลัวนะกี่ขาเนี่ย สองตัวเนี่ยแปดขาเนี่ยมีแต่จุดใหญ่ๆใช้เวลานาน เราก็เลยหาวิธีว่า ถ้าถอดออกมาแล้วต้องเสียแน่ๆ มันถึงจะไม่เสียเวลาเยอะนะเพื่อนๆนะวัดไอ้ไม่ใช่เสียบปลั๊กแล้วจะวัด <laughs> เอ้ยวัดไฟ เอ ซี ตั้งไปที่ห้าสิบโวลต์ตัวนี้มันยี่สิบกว่าโวลต์ เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะ เสียบปลั๊ก ชึกเดี๋ยววัดไปด้วยกันเลยนะเพื่อนๆนะเห็นไหมเนาะ เห็นไหมครับ ให้เห็นทุกอย่างให้เห็นมิเตอร์ด้วยให้เห็น จุดที่จะวัดด้วย เอาเปิดสวิตช์อุ้ยไฟเข้าแล้วนะเพื่อนดังตึ้งเลยนะ ถ้าอย่างนี้ไฟเข้าแล้วนะไม่ไม่มีอะไรช็อตนะถ้าอย่างนี้นะ เดี๋ยววัดให้เพื่อนๆดูเลยนะ ว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะ อ่าโอเคหม้อแปลงดีนะเพื่อนๆนะจริงๆแล้วมันก็ประมาณสักยี่สิบสี่ยี่สิบ สี่โวลต์นั่นแหละนะเพื่อนๆนะ แต่มิเตอร์เราแข็งไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรเรารู้กันอยู่แล้วเรารู้ใจมันอยู่แล้วเครื่องมือของเราอ้าว ต่อไป เราจะทำยังไง <coughs> อ่าเดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน ต่อไปนะเพื่อนนะให้ต่อตัวนี้เข้าไป ให้ต่อสายตัวนี้เข้าไปเข้าไปจุดเดิมนี่นะ นี่แล้วก็ ให้ถอดสายสีแดงออก มันเข้าไปไหนนะมันเข้าไปตรงนี้นะจุดนี้นะเพื่อนนะ ถอดออกทำไมถอดเพื่อว่า เราจะถ้าเราถอดสายสีแดงออกมีไฟ ดี ซี คือไฟ เอ ซี เข้ามาตรงนี้แล้ว มันจะออกเป็น ดี ซี นะผ่านไดโอดนะเพื่อนนะถอดสายสีแดงออกเส้นเดียวนะเส้นที่ที่ไล่ไปจากไดโอดนี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะ ถอดออกถ้า เราเปิดสวิตช์ฟิวส์ไม่ขาดถ้าไฟจ่ายออกได้ก็แสดงว่าไดโอดดี คงจะช็อตอยู่ฝั่งนี้นะ หรือทำไปทำมาฟิวส์ขาดเฉยๆเป็นไปไม่ได้หรอกนะหรือถ้ามันเป็นไปได้ก็คงจะมีน้อยอ่ะเดี๋ยวถอด เดี๋ยวจะถอดสายตัวนี้นะใส่สายตัวนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะแล้วเราจะเอาฟิวส์ใส่เข้าไปแล้วมาเปิดดูไปด้วยกันเลยนี่คือการแยกอาการเสีย อ้าวต่อไปนะเพื่อนนะ เราเมื่อกี้สายนี้ออกแล้วสายนี้ทำไมต้องออกก็ต้องเอาออกเพราะว่ามันอยู่มันเบียดกันอยู่ข้างบนสายนี้อยู่ข้างล่างสายแดงนี่ เราถอดออกแล้วตัวนี้บัดกี้เข้าไปแล้วเป็นไฟ เอ ซี นะเพื่อนนะตัวนี้นี่สายสีเขียวสองเส้นเนี่ยเป็นไฟ เอ ซี ที่มาจากหม้อแปลง เพื่อจะมาเปลี่ยนจาก เอ ซี เป็น ดี ซี ก็ต้องมาผ่านไดโอดสองตัวนี้ เป็น ดี ซี แล้วไฟยังไม่เรียบก็ต้องมาหาคาปานี้แต่ตัวนี้เรา จะทำให้มันแคบลง นะเพื่อนๆ เอาอย่างนี้เราจะวัดนะทีนี้ตั้งตั้ง ดี ซี นะเพื่อนนะ ไฟตัวนี้ก็ไม่เกินห้าสิบโวลต์เราก็ต้องตั้งห้าสิบโวลต์ไปทาง ดี ซี ย่านความถี่เออย่านการวัด ดี ซี เราจะจิ้ม ตรงนี้เลยก็ได้นะวัดไฟนะถ้าถ้ามันไม่ขาดนะถ้าฟิวขาดก็คือไม่มีไฟขึ้นให้เห็นนะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะหามุมที่เพื่อนๆได้มองเห็นง่ายๆด้วยกันเลย <coughs> วัดจิ้มจ่อไว้เลยนะเพื่อนๆนะอันนี้คือเสียบปลั๊กแล้วนะแล้วเราจะเปิดสวิตช์นะเพื่อนดูไปด้วยกันนะถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้น ก็แสดงว่า ไดโอดไม่เสีย ถ้าเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้น ก็แสดงว่าฟิวส์ขาดไดโอดเสียหนึ่งสองช่ำตึ๊บนั่นเห็นไหมเพื่อนไดโอดไม่เสียนั่นเห็นไหม พัดลมหมุนด้วยดังวึ้นวึ้นวึ้นเลยโอ้มีควันเพื่อนมีควัน มีควัน ไดโอด เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเปิดสวิตช์มันควันขึ้นตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย มันจะแตกไหมล่ะดูไปด้วยกันโอ้ จะรอดไหม เอาเราพอรู้แล้วนะเพื่อนๆเราพอรู้แล้วเราปิดสวิตช์แล้วเราพอรู้แล้ว คือ มันช็อตหนักมันช็อตหนักจนมันทะลุทะลวงแล้วล่ะก็สรุปว่าอยู่ตรงนี้แหละแต่ที่ฟิวไม่ขาด ก็คือ ไอ โครงสร้างมันเนี่ย ที่มันเชื่อมกันเนี่ยมันน่าจะขาดแล้วเหลือนิดเดียว ก็ยังยอมอยู่ฟิวสามแอมป์ไม่ยอมขาดเลย เราจะตกลงจะเปลี่ยนตัวนี้แหละเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูอีกสักรอบเป็นไงฮะ เปิดสวิตช์ให้ดูอีกสักรอบเป็นไงฮะ เห็นอะไรแวบๆอยู่นี่นะเราจะลองดูอีก มันจะระเบิดไหมดูนะหนึ่งสองสาม พัดลมหมุน จะแตกไหมล่ะ เอาเราค่อนข้างจะมั่นใจแล้วนะเพื่อนๆนะว่าไดโอดเนี่ยเพราะว่ามันควรขึ้นตรงนี้นะ โอ้มีอุณหภูมิด้วยนะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเปลี่ยนเข้าไปแล้วมันจะจบไหมนะเพื่อนๆนะให้หาไฟมา test เลยนะ ก็คือสายนี้ยกเลิกนะสายสายแดงเนี่ยคือยกเลิกไม่ให้เข้าตรงนี้นะแล้วต่อสายสีเขียวเข้าไปอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ ชัดไหมครับ นี่ แล้วหาไฟมาต่อ ทดสอบไฟประมาณสักสิบห้าโวลต์ขึ้นไปก็ไม่เกินยี่สิบสี่โวลต์เราจะเอาไฟสิบแปดโวลต์มาป้อนลองดูนะเพื่อนๆนะ แล้วเราต้องต่อสายลำโพงเข้าไป ด้วยนะเพื่อนๆนะต่อสายลำโพงเข้าไปจุดที่ต่อปกตินั่นแหละ ด้านด้านท้ายของเครื่องนะเอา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  บวกลบมาแล้วก็ตัวนี้เป็นสายลบนะเพื่อนๆนะ สีแดงก็ช่างมันนะแต่มันเป็นสายลบนะไม่เป็นไรสีนั้นสำคัญจะไหน เราจะป้อนสักสิบแปดโวลต์ดู อันนี้ลงกาว ตัวนี้ก็มันก็ต่อลงกาวอันเดียวกันนะเพื่อนๆนะคือเราเราก็คีบแท่นเลยแท่นเครื่องเลยตรงนี้เลยโลหะตัวนี้ แล้วก็บวก บวกตรงนี้ เราจะคีบใส่ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนะ สายลำโพง เสร็จเราคือเราอยากรู้ว่า เราเปลี่ยนไดโอดแล้วจะจบไหมแล้วมันมีเสียงออกมาไหมอย่างอื่นพร้อมที่จะทำงานไหมยกเว้น volume นะเพื่อนๆนะยกเว้น volume volume อาจจะจู้จ้าอันนี้ไม่เกี่ยวข้องอันนี้คือ main หลักมันภาคขยาย เอาเดี๋ยวต่อสายลำโพงก่อนนะเพื่อนๆนะ ต่อสายลำโพง เดี๋ยวเราจะเอาเดี๋ยวสัญญาณมาป้อนรอเลยนะสัญญาณเอาไอ้ วันรอที่ input เลย นี่ นี่สัญญาณเอา ป้อนรอตรง input เลยนะ สรุปว่าดังนะเพื่อนๆนะ ดังนะเมื่อกี้วิดีโอมันไม่ต่อเนื่องไม่เป็นไรเราจะพูดปฏิดประต่อให้เพื่อนๆฟังว่าทดสอบแล้วว่าดัง ก็ เปลี่ยนไดโอดก็คือจบนะที่ที่เรา บอกเพื่อนๆว่าเปลี่ยนไดโอดแล้วคือจบเลยถ้าลองดังแต่ตอน ที่ผ่านมาคือวิดีโอมันไม่ต่อเนื่องไม่รู้ว่าขัดข้องอะไร เราเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆนะตัวตัวเดิมนะนี่ตัวเดิมเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ทำไมฟิวส์ไม่ไม่ขาดซ้ำอีกรอบสองมันน่าจะขาดหมดแล้วนะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมถ้าเยินขนาดนี้ไม่เหลือนะเห็นไหมเห็นไหม เห็นแผ่น โลหะอะไรข้างในเนี่ยตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็ช็อตเหมือนกันนะ มันก็ตุ้มทีเดียวฟิวคงระเบิดเลยนะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่เราเปลี่ยนออกทั้งสองตัวเลยของเดิมเนี่ยมันใช้มาถ้าเป็นสามสิบห้าใส่มาจากโรงงานนะเพื่อนดูรอยบัดกรีเนียนๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ่าเบอร์ของเขาก็ บี อาร์ สามห้าศูนย์สี่ก็สามสิบห้าโวลต์สี่ไอ้สามสิบห้าแอมป์สี่ร้อยโวลต์นะ แต่ไม่เป็นไรมันก็เกินอยู่แล้วโวลต์แต่แอมป์เนี่ยต้องใส่สูงๆไว้เราก็เลยใส่ ใส่ตัวนี้ให้นะเพื่อนๆนะ ใส่เพื่อความทนทาน เค บี พี ซี ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ก็ห้าสิบแอมป์หนึ่งพันโวลต์นะไม่ใช่ร้อยนะเพื่อนๆถ้าเบอร์นี้นะ ก็คือโวลต์เขาใส่คุมสูงไว้อยู่แล้วล่ะแต่ตัวนี้มันไม่ได้ใช้งานนี้งานเดียวมันใช้งานอื่นด้วยมันก็เลยทำโวลต์มาสูงแต่แอมป์ที่สำคัญคือแอมป์ สองตัวนี้ก็ ขนานกันก็เป็นร้อยแอมป์นะเพื่อนๆนะ ร้อยแอมป์ เราใส่เข้าไปแล้วเพื่อความทนทานเอาอยู่นะถ้าไม่ไปโหลดโหดๆหนักๆจริงๆ ของเดิมมันสองตัวเจ็ดสิบแอมป์ ของใหม่สองตัวร้อยแอมป์เอาแล้วเราจะต่อตัวนี้เข้าไปแล้วจะทดสอบไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ ต่อตัวนี้ต่อสายที่เราบัดกรีออกนี่นะ ทดสอบฟังไปด้วยกันเลย ต่อไปเราจะทดสอบเพื่อนๆสายต่อเข้าไปเรียบร้อย อันนี้ยังไม่ขันนะเพื่อนเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะ ก็คือไอ้ขันน็อตมันไม่ยากหรอกไอ้ฟิวส์เรายังใส่สามแอมป์อยู่นะเพื่อนนะฟิวส์ยังใส่สามแอมป์อยู่ เพื่อทำการทดสอบ เพราะว่าถ้าดังปกติแล้วค่อยเอาสิบแอมป์ไปใส่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ทดสอบไปด้วยกันเลยนะ ค่าดังก็คือจบเลย ก็คือถือว่าแนะนำมาถึงจุดนี้เอา ดูดูเข็มมิเตอร์ไปด้วยกันนะ เปิดสวิตช์อ้าวมาแล้วเพื่อนๆนะ ไฟมาแล้วนะ ฟิวไม่ขาดนะ แค่สามแอมป์ไม่ขาดก็โอเคนะ อ่าเร่ง master ดู volume ตัวนี้
บางเวลา
อ่าโอ
สักคน
โอเค